อันนี้พี่หนึ่งได้ดูในส่วนของรีวิวอะไรแบบนี้มาบ้างแล้วหรือเปล่าเห็นตัดสินใจจองออนไลน์เลยนะคะ
ใช่ครับก็ดูหน้าเพจ
ใช่ สวัสดีค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ เราก็เตรียมรถนะคะ ส่งมอบปลายทางประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ซื้อรถจองรถโดยที่ไม่ได้เห็นรถตัวจริงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการเดินทางไปส่งมอบรถคันนี้กันค่ะ และนี่นะคะเราก็ถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเราก็ได้อยู่กับเจ้าของรถคนใหม่นะคะพี่หนึ่งนั่นเองนะคะเป็นเจ้าของรถ Honda City คันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าคันนี้ลูกค้านะคะไม่ได้เห็นรถตัวจริงนะคะจองออนไลน์สั่งซื้อออนไลน์เลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวเรามาสอบถามพี่หนึ่งกันนะคะว่ารู้สึกยังไงและคิดยังไงที่จะมาออกรถกับเพิ่มพูนนะคะสวัสดีค่ะพี่หนึ่งเป็นไงบ้างคะสำหรับคันนี้ถูกใจไหมเอ่ย
ถูกใจ
พี่หนึ่งเนี่ยเซ็นมาแล้วสองครั้งทำไมถึงไม่ผ่านนะคะ
ก็เหมือนเซลล์เขาไม่ได้ตามเอกสารด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับเหมือนเขาเขาให้เรายื่นเอกสารไปอย่างเดียวแล้วก็
อ๋อ แค่ยื่นอย่างเดียวไม่ได้ตามไม่ได้ให้รายละเอียดอะไร
ใช่ครับ
เซ็นมาแล้วสองครั้งนะคะผิดหวังมาจากหลายที่นะคะแล้วนึกยังไงถึงมาดูที่เต็นท์เพิ่มพูนคะ
ก็พอดีวันนั้นเลื่อนไปเจอน้องที่ลงตัวนี้
ใน Facebook ใช่ไหมคะแล้วก็ตัดสินใจ
ใช่ครับ ก็เลยลองติดต่อไปดู
ติดต่อมานั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะเอกสารยุ่งยากไหม
ไม่ครับ
ไม่ยุ่งยากนะคะอนุมัติไวไหม
ก็ โอเค ใช่
ได้รถถูกใจนะคะอันนี้พี่หนึ่งได้ดูในส่วนของรีวิวอะไรแบบนี้มาบ้างแล้วหรือเปล่าเห็นตัดสินใจจองออนไลน์เลยนะคะ
ใช่ครับก็ดูหน้าเพจ
ใช่ อย่างที่บอกนะคะคันนี้เนี่ยน้องอายก็แถมของให้เยอะเลยนะคะเป็นยางใหม่ทั้งสี่เส้นแล้วก็ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนพรบภาษีส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะแถมฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนานหนึ่งปีเลยนะคะคันนี้ได้ส่วนลดไปเลยนะคะถูกใจไหมคะพี่หนึ่ง
ถูกใจครับ
แล้วมีอะไรอยากฝากบอกถึงคนกำลังหารถมือสองอยู่บ้างเอ่ย
ก็ติดต่อน้องอายได้เลยครับผมบริการดีครับ
เป็นไงบ้างคะบริการดีนะคะหากใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะได้รถสวยโดนใจแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้น้องไอก็ขอเป็นตัวแทนสำหรับเพิ่มพูนนะคะอวยพรให้พี่หนึ่งเนี่ยขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะไปเส้นทางไหนก็มีแต่ความสุขนะคะ